บังเนี่ยใช้กล้องอะไรในการทำคลิป วันนี้บังจะมาบอก
I'm here when you need a friend. I'm here when you need a hand. I'm here when you need a smile. I'm here when nobody cares. I'm here when you need a friend.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ก็อยู่กับผมอีกแล้วกับ Burhan Jul ก็วันนี้เป็น อี พี สอง ก็วันนี้จะมาเล่าน้องๆทุกคน เขาสงสัยมากว่าบังเนี่ยใช้กล้องอะไรในการทำคลิป ใช้มือถือหรือว่ากล้อง เออ ทุกคนสงสัยมากๆ นานแล้วเด็กๆเขาถาม วันนี้บังจะมาบอกสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้ จะคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ ตั้งแต่ทำคลิปแรกๆ บังใช้กล้องอะไรทำคลิปนะ อย่าไปบอกใครนะ เรารู้แค่สองคนก็พอ ก็คลิปแรกที่บังทำก็ใช้ ก็ตอนนี้ก็ยังมีนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูมันอยู่ในกล่อง อยู่ในนี่สามเครื่อง อันนี้เครื่องใหม่ล่าสุดที่บังทำคลิปปัจจุบัน แล้วก็ยังมี เอส อี เอส อี สองเครื่อง เดี๋ยวจะให้เปิดอันเก่าก่อนแม่มันคือเครื่องตัวไหนนะ โทรศัพท์หมดเลยนะ ตั้งแต่บังทำคลิปมา คือบังใช้โทรศัพท์หมดเลย โทรศัพท์แรกที่บังทำนี่ vivo ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรรุ่นยังไงอะไรไม่รู้ รู้แค่ว่าทำคลิปอัดคลิปก็ลงไป แล้วก็ตัดต่อในแอป Power Director ตอนนั้นยังมีลายน้ำอยู่ ไม่รู้เรื่องอะไร <laughs> ทำคลิปไปก่อน ทำคลิปไปก็ลง ตือแบบเสียดายมากเลย ทำไปคนไม่ดูที แต่ตัวเองก็ทำไป ทำแบบไม่เคยย่อท้ออะไรแบบนี้ พอต่อมาบางก็เลยเปลี่ยนมาใช้ ตอนนี้ตอนที่บางอยู่มสามนะ บางเริ่มทำคลิปตอนอยู่มสาม
สลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วกับช่อง Burhan Jul วันนี้ผม เอ้ย ไม่ใช่ วันนี้ อะไรวะ ไม่จำไม่จำ <laughs> อ๋อ
พอต่อมาบันก็เลยเปลี่ยน ขึ้นมประมาณมมสี่หรือว่ามห้าบันก็เลยใช้ตัวนี้ vivo
Sudah dah tepak dah. Tagi tengok lagi pula.
vivo เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไร
Banyak lagi.
แต่รู้ว่ายี่ห้อ vivo อย่างเดียว อันนี้มันดีนิดนึง จากอันนี้จากตัวดำเนี่ย มันจะไม่กันสั่นน้อย มันกันสั่นน้อย พอมาอันนี้มันก็นิดนึง ไม่ไม่ใช่มากอะไรแบบนี้ นิดนึง ดีดีสักนิดนึง พอเล่นไปเล่นมารู้ไหมทำไมถึงแตก ไอตัวนี้มันแตก อันนี้แม่ผมทำแต่ตัวนี้ คือวันหนึ่งผมจะไปซ่อมเพราะผมจะเอาวิดีโอในนี้มันเยอะมากที่ผมไม่ได้ตัดต่อในนี้วิดีโอที่อยู่ในนี้ วิดีโอที่ผมรักสุดแหละอยู่ในนี้กับเพื่อนอะไรแบบนี้อยู่ในนี้หมด รู้ไหมตอนที่ผมตัดต่อ คือน้องน่ะมันกวนประสาทผมไงอ๋อเหรอผมก็เลยแบบไม่ไหวทนไม่ไหวจริงๆอ่ะบางครั้งมันก็ หมด หมดขีดจำกัดของตัวเองไงก็รู้ตัดต่ออยู่ดีๆ ปาโทรศัพท์ไปแบบ ไม่คิดว่ามันจะแตกอะไรแบบนี้พอไปดูปุ๊บโอ้เสียใจมากก็เรื่องนี้จะสอนให้รู้ว่าจะทำอยากจะทำอะไรก็อย่าประมาท จงจงตัดสินใจก่อนทำอะไรคิดให้ดีๆก่อนแต่วันหนึ่ง บังจะไปซ่อมมัน เพื่อที่จะเอาคลิปในนี้ไม่ใช่ว่าจะเอาโทรศัพท์แต่จะเอาคลิปถ้าบังได้คลิปแล้วใครจะเอามือถือเอาไปเลยบังให้ ก็ต่อหลังจากนั้นบบังขึ้นมห้าจะเข้ามหกมห้าเทอมสองน่าจะมสี่มห้ามสี่จะเข้ามห้า พี่เขยเขาให้โทรศัพท์ เอส อี ให้ผมมา คือเขาใช้แค่ไม่ไม่กี่วันเองแล้วก็ตกทะเลอะไรแบบนี้เขาก็เลยให้ผมผมก็เลยไปซ่อมแบบไปซ่อมคือแบบว่า เดี๋ยวมือถือมันไม่มีผมให้เพื่อนไปซ่อมไปแล้วเขาอยากจะ อันนั้น ผมก็เลยไปซ่อมไปซ่อมเสร็จ ผมบอกว่าถ้าเกินพันกว่าผมจะไม่เอานะแต่ถ้าห้าร้อยลงไปผมก็จะเอา โอเคผมก็เลยแบบเออรอประมาณเกือบสัปดาห์นึงแบบ ใจเต้นแรงแบบได้ของดีได้ iPhone อ่ะ เอส อี เอส อี รุ่นแรกแบบโอ้น่าจะ คลิปน่าจะดีมากพอเวลา ไปแล้วปุ๊บรู้ไหมเขาคิดเท่าไหร่ สามร้อยบาทเองโอ้อัลฮัมดุลิลละผมก็เลย ดีใจมากได้ iPhone อ่ะจากพี่เขยอ่ะขอบคุณมากมากถ้าไม่มีพี่เขย ก็ คลิปของผมจะจะไม่ดีก็ยังไม่ยังคงไม่พัฒนาอะไรถึงขนาดนี้ก็เลยทำไปทำไปทำไป คือไม่ใช่ทำไปแหละได้ปั๊บได้วันนั้นได้วันนั้นน่ะหนึ่งวันพอไปใช้ปุ๊บมันพอดีงานแต่งของเพื่อน ลูกวาบัวอะไรเนี่ยเขาชวนไปงานแต่งแล้วก็ไปถ่ายคลิปอะไรแบบนี้ด้วย
Munuk, munuk bukan mulut tak ni, tak tak kena.
ผมก็เลยไปถ่ายถ่ายก็ไม่เกิดไม่ปัญหาอะไรพอกลับมา อันนั้นไป บ้านเจ้าสาวแต่กลับมาที่จะกลับมาส่งเจ้าบ่าวต่อแต่วันนั้นเขาให้ผมไปถ่ายคลิปผมก็เลยไปถ่ายผมก็เลยก็ผมไม่ใช่ตอนนั้นยังไม่ได้ไปนะผมก็เลยนอนที่มัสยิด ก็ลงจากตอนซุบฮีตอนละหมาดซุบฮีเสร็จผมเลยลง ลงบันไดโทรศัพท์ผมที่ เอส อี ที่เพิ่งซ่อมมาใช้ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สาม วันเอง มันก็เลยลื่นเนี่ยเมื่อมันมันตกอย่างเงี้ย พะ โดนที่บันได จบจบเลยเป็นแบบนี้เป็นรอย จอแตกหมดเลย ก็เลย อะไร ไอเราใช้ โอ้ใช้ไม่ดีจะบอกว่าใช้ไม่ดีก็ใช้ดีนะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็เลย ทนเถอะก็อยู่อยู่แบบนั้นจอแบบนั้นเกือบปีนะ เกือบปีกว่าตอนที่อยู่ม ห้าเข้าม หก แต่พอหลังจากนั้นผมไม่ไหวจริงๆแต่กล้องมันดีนะ ตั้งแต่ผมทำคลิปกับ iPhone เอส อี ตัวนั้นเนี่ยคือเปลี่ยนไปเยอะมากจากคนที่ดูหลักร้อย ก็เปลี่ยนจากหลักพัน บางครั้งก็หลักหมื่นมันก็มีก็อัลฮัมดุลิลละห์พอหลังจากนั้นผมก็ไม่ไหวจริงๆอ่ะจอมันยิ่งแตกมันยิ่งอันนั้นอ่ะมัน โดนมืออะไรแบบเนี้ยมันออกเลือดเฉยเลยบางก็เลยเออไม่ไหวแล้วกลัวว่ามันจะระเบิดอะไรแบบนี้ ก็เลย กลับบ้านช่วงนั้นก็ช่วงโควิดอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ก็เลยเศร้ามากไม่ได้ทำคลิปเกือบเดือนสองเดือนไม่มีโทรศัพท์ ก็เลย แม่น่าเขาเห็นผมเศร้าน่าจะรู้แหละว่าผมไม่มีโทรศัพท์ทำคลิปอะไรแบบนี้เขาก็เลย เอ่อเอาเงินน้องหรือว่าเงินของแม่ด้วยเขาก็เลยต่อตอนผมไม่มีเงินนะถึงแม้ผมเป็นยูทูบเบอร์ตอนนั้นแต่ผมก็ยังไม่มีเงิน คือผม ไปคือผมไม่อยากจะได้นะแต่เขาอยากจะซื้อให้ คือผมไม่อยากจะรบกวนครอบครัวก็เลยเขาให้ซื้อให้ผมไม่รู้ว่าเขาจะซื้อให้เขาให้ชวนไปยะลาไปทำธุระพอสุดท้ายก็ ทำไมมาร้านโทรศัพท์วะ <laughs> ก็เลย เออก็เขาก็ซื้อ คือเขาซื้อ Android มาให้แต่ผมไม่ชอบ Android เพราะตั้งแต่ผมใช้ iPhone มาผมก็เลยติดใจ เอส อี อันนั้น เอส อี รุ่นเก่าผมก็เลยไปซื้อ เอส อี เอส อี สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งออกแบบ เอส อี สองพันยี่สิบ ผมก็ดูในโฆษณาผมตุลามันจะออกอ่ะผมก็เลยรอเกือบสองเดือน มันก็ออกจริงๆในโฆษณาขึ้นในทีวีประมาณเกือบสองสัปดาห์หนึ่งผมไปซื้อเลยแบบสดๆแบบร้อนๆเลยไปซื้อ ก็นี่ไงเดี๋ยวให้ดู ผมก็เลยซื้อมาคือ ดีแบบใช้คุ้มมาก หมื่นห้า หมื่นห้ากว่าๆเขาก็แถมอะไรอีกนี่ นี่จอก็แบบนี้ เอส อี สองพันยี่สิบ S เนี่ยกล่องของเขาเขาแถมอะไรเยอะแยะมากมาย แถม power bank เนี่ยตัวนี้ผมยังใช้อยู่ปัจจุบัน power bank แถมหูฟังใส่ชาร์จอะไรหมดเลยเขาแถมให้หมดเลย ผมก็เลยตัดสินใจจริงๆแล้วผมอยากจะซื้อหนึ่งร้อยหกสิบสี่ร้อยกว่ากิกอะแต่มันไม่มีมันมีแค่หกสิบสี่กิกผมก็เลยซื้อ ก็เลยถ่ายกับไอ้เนี่ยติดใจมากๆจนปัจจุบันที่ผมยังใช้อยู่ตอนนี้ก็กล้องนี้แหละ เขาบอกว่ามีน้องๆเขาถามว่าทำไม วิดีโอสวยจังอะไรแบบนี้มันสวยจริงผมยอมรับเลยสำหรับใครที่การงานไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้ถ้าอยากจะซื้อ iPhone ผมแนะนำ เอส อี เลย คือ เอส อี มันดีที่สุดสำหรับผมนะมันดีที่สุดแล้ว คือ มันไม่แพงเกินไปมันไม่ถูกเกินไปแต่พอดีพอดีคนทำงานมันก็ทำซื้อได้คนไม่มีเงินอะไรมากมันก็ซื้อได้อีกอย่างมันก็กันน้ำหนึ่งเมตร ประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีอะไรแบบเนี้ยสามสิบนาทีไม่ใช่หนึ่งชั่วโมง ก็ตั้งแต่ผมได้โทรศัพท์ใหม่ปั๊บผมก็โยนน้ำเลยเล่นน้ำตลอดใส่ในน้ำแต่มันก็ไม่ตายแต่มันก็โอเคสุดยอดเลยนี่แหละเพื่อนของผม ไปไหนไปด้วยกันลงน้ำก็ลงด้วยกัน แล้วก็ พอ แต่เล่นกับไฟเล่นไม่ได้นะ <laughs> ก็ปัจจุบันผมใช้ประมาณทั้งหมด สี่เครื่อง เอส อี สองพันยี่สิบ หนึ่งเนี่ยปัจจุบันตั้งแต่ vivo สองเครื่องแล้วก็ iPhone สองเครื่อง ก็ เท่านี้แหละไม่ได้มีไมค์อะไรแล้วก็มีขากล้องที่ซื้อมาขากล้องก็เป็นอะไรเนี่ย ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปอะไร ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกันถูกใจคอมเมนต์ไหนมีคนถูกใจมาก บางก็ จะเอาคอมเมนต์นั้น มาพูด ให้ทุกคนได้ฟังมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ ถ้าผิดพลาดประการใดบางก็ต้องขออภัยด้วย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย นี่นะ เชื่อแล้วผมใช้กล้องทำคลิป กล้องมือถือไม่ใช่กล้อง ดิจิตอลอะไรแบบนี้ที เออ แต่อันนี้ผมใช้ไม้ใช้กล้องนะเพราะอันนี้เป็นของบริษัทผม ยืมเขากลับมาใช้ประมาณแป๊บหนึ่งมันจะไปไหนไม่ได้ก็เลยลองยืมใช้มาหน่อยสักนิดนึง ลองฝึก หาคุยหาอะไรก็ตอนนี้ก็ใช้ไมค์ด้วย เออโอเคบ๊ายบาย
They feeling the ones we hail are the worst of all, and the bloods run stale.
I wanna hide the truth.